สวัสดีค่ะ พบกับมีอีกแล้วนะคะ วันนี้มีก็จะนำโมเมนต์น่ารักน่ารักของมีนปิงมาฝาก นั่นก็คือความแฟนแสนน่ารักของมีนปิง ในการดูแลกันและกัน เห็นแล้วอดที่จะใจฟูไม่ได้ ขนาดคนใกล้ตัวของทั้งคู่ ยังอดที่จะนำมาแซวในความน่ารักแบบเอ็นดูสุดๆของทั้งคู่ไม่ได้ มารับชมกันเลยค่ะ เมื่อมีนปิงได้ทำบุญร่วมกันในช่วงงานมีตต่างประเทศ และพี่มีนคอยดูแลน้องไม่ห่าง เป็นโมเมนต์ที่มองดูแล้วน่ารักมากจริงๆค่ะ ฟิลแฟนแสนดีแบบนี้ พี่ๆทีมงานก็อดที่จะแซวไม่ได้ ถึงแม้จะเห็นโมเมนต์นี้แบบชินตาแล้วก็ตาม วาสนาน้องปิงที่แท้เลยค่ะ มีมุมินดูแลดีมากๆขนาดนี้ นี่ก็น่ารักไม่ไหว เมื่อน้องปิงหยอกทีมงานและขิงไปในตัว แบบบอกใบ้ชัดเจนว่ามีแฟนแล้ว ด้วยวลีของฉันอยู่นี่ เล่นเอาแอเรียขิดกันยกด้อมเลยทีเดียวค่ะ แล้วยังใช้ช่องเสียงพิเศษที่คุยกันสองคนแบบหวานสุดๆเลยค่ะ
แกไม่ใช่ของฉัน ของฉันอยู่นี่ วันนี้นะฮะ
วันนี้นะฮะ ครับ ลุยครับ
ลุยครับ
ครับ
จริงๆมันกินเนยถั่วนะ แกไม่ใช่ของฉัน ของฉันอยู่นี่ วันนี้นะฮะ
วันนี้นะฮะ ครับ
และนี่ก็เป็นโมเมนต์หน้าดื้อแบบรอแฟนทำงานก็มา ส่วนแฟนก็ยังคงมองหากล้องไม่เจอเช่นเคย มาสมองไหลกันต่อกับโมเมนต์ตุ๊กตาจิ้มแก้มน้อง ความน่ารักของน้องปิงทำให้นิชาอดที่จะหยอกน้องไม่ได้ โดยการเอาตุ๊กตาเป็ดมาจิ้มแก้มน้อง แต่เอ๊ะ คุ้นๆว่ากระเป๋าใบที่นิชาสะพายเป็นของยายน้องนี่ เห็นได้ว่าทั้งคู่ตัวติดกันตลอดเวลา ดูแลเทคแคร์กันและกันอยู่เสมอ ในแบบฟิลแฟนแสนน่ารักนั่นเอง เมื่อทั้งคู่เสร็จจากการทำงานต้องแยกย้ายกันกลับบ้าน โมเมนต์ที่เห็นอยู่เสมอ ก็คือการกอดลากันของทั้งคู่ ดูแล้วมันน่ารักมากๆ ในความห่วงใยที่ทั้งคู่มีให้กันอยู่เสมอ เป็นโมเมนต์ที่สวยงามดูอบอุ่น และแอเรียชอบมากค่ะ